To be talking to you, belladonna. Should've taken a break, not an Oxford comma. Take what I want when I want it, and I want you. Bad, bad news. One of us is gonna lose. I'm the powder.
สวัสดีค่ะโค้ชนัตตี้นะคะ แม่แฝดสายแซบจากเพจ Wellness Idol นะคะ วันนี้นะคะนัตตี้ก็มาทำคลิปเปิดตัวนะคะ YouTube Channel เป็นของตัวเองแล้ว หลังจากที่หลาย ๆ คนบอกว่าทำไมโค้ชนัตตี้ไม่ทำ YouTube Channel นะคะ วันนี้เราก็ได้ทำกันสักที ก่อนอื่นนะคะ แนะนำตัวก่อนเลยนะคะโค้ชนัตตี้นะคะ ปัจจุบันอายุ 19 ปีนะคะ ก็เป็นแม่แฝดสายแซบนะคะ ตอนนี้ลูก 2 ขวบครึ่งแล้ว มีแรงบันดาลใจในการที่อยากจะดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็อยากจะให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ หันมาดูแลตัวเอง แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะแชร์ก่อนว่านัตตี้เนี่ยทำเพจมาตั้งแต่ 8 ปีที่แล้ว ในยุคแรก ๆ เลยที่ยังไม่มีคนออกกำลังกายเลย ซึ่งยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ทุกคนเพิ่งหัดเล่นโซเชียลนะคะ แล้วนัตตี้เนี่ยก็ดังมากๆ มีคนเอานัตตี้ไปโพสต์ในพันทิปนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาติดตามถึง 300,000 คนระยะเวลาเพียงแค่ 1 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นมานะคะก็ทำให้เพจของนัตตี้นะคะ ดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนปัจจุบันนะคะ มีคนติดตามเพจมากกว่า 1 ล้านคนแล้ว เย้ แล้วก็ในส่วนของคอนเทนต์ YouTube Channel นะคะ ก็จะมีการทำหลากหลายมากๆเลย ไม่ใช่แค่ว่าออกกำลังกายนะคะ แต่ว่ามีหลากหลายมาก เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือการออกกำลังกายยังไงให้แบบทำได้จริง หลาย ๆ คนใช่ไหมคะ ชอบออกกำลังกายแล้วแบบทำได้ไม่กี่วันก็ล้มเลิกแล้วเพราะว่ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่ามันยากเกินไปอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสิ่งที่นัตตี้กำลังจะ provide ให้กับทุกคนก็คือฉันเนี่ยเป็นคนสายปาร์ตี้นะ ฉันยังกินอยู่นะ จะกินยังไงให้หุ่นดี ออกกำลังกายแบบไหนที่ทำได้จริง เราจะมาลงให้คุณดูใน YouTube Channel อันนี้เลย อันนี้คือข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกออกกำลังกายแบบทำได้จริงทำได้นาน แล้วก็ข้อที่2นะคะก็คือเรื่องของการกินนั่นเอง หลาย ๆ คนนะคะชอบกินใช่ไหมคะชอบกินมากๆ แบบว่าฉันอยากกินอันนั้นอยากกินอันนี้อะแต่เวลากินทีไรมันก็อ้วนทุกทีเลยทำไงดีอะเราก็ต้องกินคลีนหรอถ้าจะหุ่นดี no ฉันจะบอกให้เลยนะคะว่านัตตี้เนี่ยลองมาทุกสายแล้วนะคะ สายกินคลีนก็เคยทำมาแล้ว แต่รู้สึกว่ามันใช้ชีวิตยากจังเลยอะต้องคำนวณต้องชั่ง รสชาติอาหารก็ไม่มีความสุขของฉันหายไปหมดใครเป็นบ้างคะที่ไม่ว่าคุณจะลองพยายามออกกำลังกายหุ่นดีแค่ไหน แล้วก็ทำไม่ได้ เพราะว่ามันทำไม่ได้นาน เพราะคุณไม่ได้รักในการที่จะทำอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่2เนี่ยการกินของนัทนะคะ นัดกินปกติเลยนั่นสิทำไมกินปกติ โค้ชกินปกติเลยนะคะ แล้วโค้ชก็ดื่ม แล้วโค้ชก็ปาร์ตี้ แต่โค้ชมีหุ่นที่ดีได้ โค้ชใช้วิธีไหน โค้ชทำยังไง เดี๋ยวเราจะมาแชร์กันหมดเปลือกเลยนะคะ ตั้งแต่ตื่นมาจนนอนเนี่ยโค้ชกินอะไรบ้างในวันที่ฟิต แล้วในวันที่ไม่ฟิตโค้ชกินอะไรบ้าง แล้วก็ข้อที่3นะคะ หลายๆคนที่เป็นคุณแม่นะคะ เราจะใช้ชีวิตให้มัน balance ยังไงในการที่เราจะเลี้ยงลูกไปด้วย แล้วก็มีชีวิตที่มีความสุข แล้วก็มีหุ่นที่ดีนะคะนัตตี้นะคะบอกเลยว่าการมีลูกแฝดเนี่ยไม่ง่ายนะคะ เพราะเวลาที่เราเลี้ยงดูเขาเนี่ยเราจะต้องเหมือนใส่ใจทุ่มเทเวลาให้กับเขาแบบโดยตรง อย่างเช่นแบบอีกคนนึงอยากได้ของอีกคนนึงต้องทำยังไง การดูแลลูก การสอนลูกให้ลูกเข้าใจภาษาและสอนลูกภาษาอังกฤษหมดเลยภาษาแรกของลูกไม่ใช่ภาษาไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยการสอนลูกเนี่ยนะสอนภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะคะ ลูกเป็น bilingual มาก พูดไทยอังกฤษฟังรู้เรื่อง understand ทุกอย่างเลย เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังว่าสอนลูกยังไง หรือแบบพี่เลี้ยงจำเป็นไหมในการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ เรื่องของแม่แม่ลูกๆ แล้วเรามีมุมมองต่อการเลี้ยงลูกยังไง หรือมุมมองต่อการที่เราจะสอนเขาให้เขาโตมาเป็นคนที่ดีอะไรอย่างเงี้ย คือเดี๋ยวเราจะแชร์อันนี้กันเพราะว่าแฟนเพจ Wellness Idol หลาย ๆ คนนะคะ ก็บอกว่าทำไมโค้ชนัตตี้ไม่แชร์คอนเทนต์ในการเลี้ยงลูกคะหรือทำไมนัตตี้ออกกำลังกาย แล้วลูกก็ออกกำลังกายตามมาทำยังไง ทุกวันนี้นะคะ ลูกนะคะออกกำลังกายตามทุกคลิปถ้าใครติดตามนัตตี้มา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณแม่ทั้งหลายที่อยากจะมีสุขภาพที่ดี แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็แบบเหมือนเอาลูกเข้ามามีส่วนผสมกับการใช้ชีวิตด้วยนะคะ ติดตาม EP ของนัตตี้ได้เลย แล้วก็ข้อที่ 4 นะคะ เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์นะคะไลฟ์สไตล์ของนัตตี้นี่คือไลฟ์สไตล์ทั้งหมดเลยในชีวิต แล้วก็เรื่องของสามีแล้วก็ตัวดิฉันเองนะคะ เรื่องบนเตียงด้วยอะไรแบบนี้อ่ะ
เรื่องบนเตียงด้วยอะไรแบบนี้อ่ะ
ก็จะแชร์ทั้งหมดเลยว่าไลฟ์สไตล์เราเนี่ยเป็นคนชอบแบบไหน กินอาหารยังไง ใส่เสื้อผ้าประมาณไหนช้อปปิ้งที่ไหน ชอบไปเที่ยวไหนร้านอาหารไหนดี หรือแบบมุมมองในการใช้ชีวิตของเรา หรือทำยังไงเราถึงมาอยู่จุดนี้ได้ที่ประสบความสำเร็จมากๆ จากคนไม่มีเงินจะกินอะไรแบบนี้นะคะนัทคิดว่าเรื่องพวกนี้น่าจะ inspire หลาย ๆ คนที่จะทำให้แต่ละคนมีมุมมองการใช้ชีวิตที่แบบเฮ้ย healthy balance มีความสุขอยู่กับครอบครัวทำงานมีทัศนคติยังไงทำให้การทำงานของเราเติบโตขึ้นรวยขึ้นนั่นเองใครอยากรวยบ้างนะคะแต่ YouTube Channel ของนัตตี้เนี่ยมันครบทุกด้านเขาเรียกว่ากลมกล่อมนะคะ สุขภาพการงานการเงินครอบครัว ทุกอย่างต้องครบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้มันคือ real เลยนัตตี้อยากให้ทุกคนนะคะ หันมาใส่ใจตัวเองนะคะ แล้วก็เริ่มในการที่จะแบบใช้ชีวิตแบบให้balance ในทุกพื้นที่นะคะ เพราะซ้ายเกินไปก็ไม่ดี ขวาเกินไปก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นทำยังไงให้อยู่ตรงกลาง เดินทางสายกลาง แล้วก็วันนี้นะคะนัตตี้ได้ทำวิดีโอคลิปต่างๆนะคะ เพื่อเตรียมลง YouTube Channel ของนัตตี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ กด subscribe YouTube Channel ของนัตตี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรัก หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขานะคะ คุณแม่หรือคุณลูกหรือเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่นะคะ ที่อยากจะมีชีวิตที่ดีนะคะ อย่าลืมกดติดตามนัตตี้ด้วยนะคะ ที่ Wellness Idol นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ แล้วเจอกัน EP ถัดไปนะคะ
Fuss is gonna lose. I'm the powder, you're the fuse. Just add some friction.